สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 20 in 1 นะครับพบกับผม Magic Fluke กับตอนวิธีเป็นแวมไพร์แบบลัดๆ และใช้สูตรนะครับ ครับ อย่างแรกเลยให้เราใช้สูตร ให้กด Ctrl Shift C Ctrl เนี่ยจะอยู่ ที่คีย์บอร์ดนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายด้านล่างสุดนะครับนี่จะเห็นคำว่า CTRL นะครับ ด้านบนก็จะกลายเป็น Shift แล้วก็คลิกที่ตัว C กดค้างไว้นะฮะ จากนั้นให้เราเขียนสูตรก็คือ boolprop testingcheatsenabled true ถ้าฟังไม่ทันก็ช่างมันนะฮะ เพราะว่า มันอยู่ในคำอธิบายของ YouTube อยู่แล้ว สูตรนี้คือเขาเรียกว่าสูตรครอบจักรวาลนะครับ โอเค จากนั้นเรากด enter ปุ๊บ โอเค ถ้าสูตรเราถูก มันก็จะหายไปทันทีอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ซิม สองนะครับ ไปที่ซิม จากนั้นก็คลิกกด Shift ค้างนะครับ Shift อยู่ไหนก็อยู่บน Control นั่นเอง กด Shift ค้างไว้ตึ๊บนะฮะก็จะมีคำเป็นภาษาอังกฤษที่เราแบบว่าอ่านไม่ออกนะฮะ ก็ให้เรา เดี๋ยวกด Shift ไปอื่นๆอื่นอื่นๆปุ๊บสักสองรอบจะมีคำว่า make vampire นั่นเองนะครับ ปึ๊บ พอเราคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะค้างสักนิดหน่อยแล้วซิมของเราก็จะกลายเป็น แวมไพร์นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่เป็นแวมไพร์แบบยังไงอะแบบไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่ง อะไรนะ เราไม่จำเป็นต้องไปหาแวมไพร์ใช่ไหมเราสามารถเป็นแวมไพร์ได้เลยฟึบอย่างนี้ แต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือนิดหน่อยเองก็คือความทรงจำแวมไพร์ไม่มีนะครับ แล้วก็ความสามารถเป็นแวมไพร์ก็ มีหมดครับ เป็นเหมือนแวมไพร์หมดเลย และสูตรนี้นะ ยังมีข้อดีอยู่อย่างนึงก็คือว่าเด็ก เคยเห็นไหมเวลาเด็กพวกเนี้ย เด็กอะเวลาเป็นแวมไพร์ใช่ปะไม่สามารถเป็นแวมไพร์ได้ไง แต่ว่าเมื่อเราใช้สูตรนี้ เด็กสามารถเป็นแวมไพร์ได้ และใครๆก็สามารถเป็นแวมไพร์ได้ สมมติ สมเกียรตินะฮะ สมเกียรติเรากำลังเดินผ่านหน้าบ้านอยู่เลย แล้วเราก็แบบอะไร แบบว่าแบบอยากให้คนทั้งโลกอย่างเงี้ยเป็นแวมไพร์อย่างเงี้ยนะฮะ ให้เราไป <laughs> กดอื่นๆอื่นๆนะฮะ แล้วก็ make vampire นั่นเอง ปุ๊บ จากนั้นสมเกียรติเราก็จะกลายเป็นแวมไพร์นั่นเองนะครับ แล้วเขา <laughs> ก็ต้องหนีเนาะ ซึ่งแวมไพร์ก็ปกติอยู่แล้ว ก็อยู่ที่ที่มืดไม่ได้นะฮะ โอเค และอันต่อไปก็คือถ้าเราอยาก ไม่เป็นแวมไพร์เนาะ สามารถอะไรนะ เขาเรียกว่า สามารถไม่เป็นแวมไพร์ได้กว่าที่ครัวแวมไพร์นะฮะ สักอย่างหนึ่งเนี่ยอ่านไม่ออก ป ปุ๊บ ซิมเราก็จะหายจากกลายเป็นแวมไพร์ นั่นเอง แต่ว่าทำไม skin มันยังแบบแปลกๆอยู่เลยอ่ะ เนาะอ่ะฮะเขาเรียกว่าบั๊กนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้สำหรับแต่ละคนเนาะ และนอกจากนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าภาคอื่นนอกจาก 20 ใน 1 เนี่ยจะสามารถทำสูตรอย่างนี้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าภาคไหนนะ ที่มีแวมไพร์อย่างเงี้ยผมว่าสามารถเป็นแวมไพร์ได้อะ ก็ ไปไปมาๆนะฮะผมประมาณว่า เฮ้ย สูตรที่ผมคิดให้เลิกเป็นแวมไพร์เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ ก็ เราก็มาทดลองดูว่าถ้าเราใช้ วิธีเลิกเป็นแวมไพร์เนี่ยผมมีวิธีก็คือว่าให้เราโทรศัพท์ไปที่บริการ จากนั้นให้เราเรียก บริการจัดหาคู่เนี่ยฮะ นี่ ฟึบ โอเค จากนั้นเราก็รอเขามานะฮะ
Nishnafnakna? Ah.
โอเค เขามาแล้ว จากนั้นให้เราไปหาเขานะครับ ต้อนรับ
Oh.
เร็ว
Mato.
อ่ะฮะ จากนั้นให้เราไปซื้อ potion แล้วก็จะมีคำว่า แวมไพร์อะไรซินดีน ซินลิน ซินลินดีนะฮะ ซื้อมาสัก1ขวด
Hmm. Mm. Oh, Brasovese.
จากนั้นก็ น่าจะมีให้ดื่มมั้ง อ่ะฮะ ใช้แวมไพร์ดีซีน
Ah.
<laughs>
Hmm. Hmm. Ah, Zibo.
ครับก็นี่น่าจะเป็นวิธีเลือกแบบเป็นแวมไพร์ ได้นะฮะ แต่ โอเค สุดท้ายแล้วครับก็คือว่า สูตรเนี่ยสามารถใช้กับใครก็ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นช่วงในวัยเด็กนะครับ อย่างเช่นเด็กทารก ก็สามารถทำได้ เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นเด็กเด็กเด็กอะไรพวกเนี้ยนะ ผมแนะนำว่าอย่าทำดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดไปคิดมาเนี่ย เด็กอะถ้ามันไม่โตใช่ไหม มันก็ต้องเรียนหนังสือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าอายุมันเท่าเดิมไง แวมไพร์อะ พออายุเท่าเดิมปุ๊บ อะไรนะ แล้วก็ไม่โตอย่างเงี้ย มันก็จะเลี้ยงยากใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเรียนมันก็เรียนลำบากเนาะ เพราะว่าตอนเช้ามันต้องเรียนตอนเช้าไง ไม่ใช่เรียนตอนเย็นใช่ไหม แวมไพร์อยู่ตอนเช้าไม่ค่อยได้ซะด้วย มันก็เลยจะลำบากไงครับ ซึ่งยิ่งทำกับเด็กทารกอย่างเงี้ย ยิ่งแย่ไปเลยครับ เพราะว่า อย่างที่ผมให้เห็นเมื่อกี้ก็คือว่า มันทำให้อะไรนะ กลับเป็น คนเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ นอกจากเสียว่าเราจะไปซื้อยาจากคุณป้าคนนี้มา แต่ ถ้าซิมในวัยเด็กอย่างเงี้ย จะไม่กินแบบ potion เหมือนคนนะฮะเอ้ยเหมือนผู้ใหญ่เพราะว่า The Sims 2 ไม่ได้ทำฟังก์ชันกินนะฮะสำหรับเด็กๆ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะกลับกลายเป็น เหมือนเดิมได้นะครับ ซึ่งอาจจะลำบากเงี้ย ลำบากจริงๆ ก็ขอให้แบบใช้กับซิมผู้ใหญ่หรือว่า วัยรุ่นก่อนดีกว่านะฮะ วัยรุ่น 3 อย่างสิ ก็คือ มีวัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็คนวัยทองนะครับ ก็ถ้าเราผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เล่นเกม The Sims 2 อย่างสนุกสนานนะครับ ก็อย่าลืมว่าถ้าสนใจแวมไพร์ก็ผมว่า ถ้าใครอยากเป็นแวมไพร์แบบรัดๆเนื่องจากต้องการมาถ่ายทำหรือว่า ถ่ายรูปหรือว่าจัดวิดีโอผมว่าใช้แบบนี้มากดีจะดีกว่านะฮะ แต่ถ้าเราเล่นจริงๆอย่างเงี้ยผมว่าไปหาแวมไพร์เองดีกว่า จะได้รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่เราเล่น The Sims ของตัวเองได้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะ บ๊ายบาย